พระบรมราชโองการ ประกาศแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องด้วยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศ และพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยตำแหน่ง ได้พ้นจากตำแหน่งที่ดำรงอยู่ จึงเป็นเหตุให้ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาว่างลง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา แทนตำแหน่งที่ว่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกทรงวิทย์หนุงภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด สอง พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก สาม พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือ สี่ พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ห้า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ แปด ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา
ขอบคุณครับเชิญนั่งนะครับ ท่านสมาชิกครับ ในวันนี้ หนึ่งพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการ ทหารสูงสุด สองพลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้บัญชาการทหารบก สาม พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ สี่ พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ห้า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้แล้ว ผมจึงขอเรียนเชิญท่านได้โปรดยืนขึ้น เพื่อกล่าวคำปฏิญาณตน ก่อนเข้ารับหน้าที่ ตามที่ผมจะกล่าวนำดังนี้นะครับ ข้าพเจ้า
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 เอกชัยภักดีพัฒนกุล
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรทุกประการ
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ